สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็มาเจอกันอีกแล้วครับนี่วันนี้จะพูดถึงเรื่องอะไรครับของกินที่หยุดมะเร็งอย่างไม่น่าเชื่อไม่ใช่อันนี้ครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนผมเขาผลิตขึ้นมานะครับอันนี้ไม่เกี่ยวครับ รสชาติอร่อยมากวันนี้จะพูดถึงอะไรครับพูดอีกทีครับของกินที่หยุดมะเร็งและมีผลวิจัยด้วยจากคุณหมอญี่ปุ่นเลยนะคุณหมอญี่ปุ่นคุณหมอที่ชื่อคุณซาโต้นะครับเป็นคนที่ผ่าตัดจริงนะคุณหมอผ่าตัดจริงผ่าตัดมะเร็งจริงและได้ข้อมูลมาจริงเป็นผลวิจัยจากหลายๆแห่งเป็นตัวธรรมดาเลยนี่คือตัวนี้ครับแล้วหาซื้อได้ใน ประเทศไทยหาซื้อได้ในที่อื่นๆแต่ผมบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าอย่าเชื่อผมทุกคำ นี่คือผลวิจัยที่มาจากนะครับหนังสือนิตยสารของมะเร็งนิตยสารมะเร็งของอเมริกาและของไต้หวันและของประเทศอื่นๆเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเชื่อแล้วเพื่อนๆไปวิเคราะห์ไปถามกับคุณหมอคนอื่นดูแต่หมอหลายคนอาจจะไม่อัปเดตเมื่อหมอไม่อัปเดตก็อาจจะไม่รู้จริงแต่ผมจะมาแชร์ให้กับเพื่อนๆเพราะอะไรครับเพราะว่าเพื่อนๆจะได้รู้ครับว่าในโลกนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงขนาดไหนแล้วแต่ไม่ได้หมายถึงว่าให้เพื่อนเชื่อแล้วคนที่แบบว่าอยากจะรักษามะเร็งแล้วอยู่ในขั้นสุดท้ายแล้วไม่รู้วิธีการรักษาอันนี้อาจจะเป็นหนทางอีกหนทางหนึ่งซึ่งเพื่อนๆอาจจะไม่รู้แล้วอาจจะรู้แล้วรู้ว่ามันดียังไงเราไปวิเคราะห์เราไปสืบมาใหม่ได้แล้วเราไปเรียนรู้ใหม่ได้ครับอันนี้คือแอสไพรินจะมาบอกว่าตัวนี้เหรอคือตัวหยุดมะเร็งมีผลวิจัยออกมาครับผมไม่ได้อยากให้เพื่อนๆเกลียดผมไม่ได้อยากให้เพื่อนเฮ้ยบอกว่าโม้หรือไม่โม้นี่คือผลวิจัยจริงๆแล้วผมจะเอาข้อมูลนี้มาบอกเพื่อนๆฟังให้ดีแล้วตัวนี้เป็นตัวที่กินจำนวนจำกัดแบบไหนแล้วป้องกันยังไงแบบไหนนี่คือเรื่องที่ผมตกใจเสร็จแล้วครับคุณหมอซาโต้คนนี้ครับเป็นคนประกาศออกมาพูดถึงแอสไพรินนะฮะ
名前は聞いたことがあると思います。
เคยได้ยินใช่ไหมครับเขาพูดอย่างนี้
古くからあるですね、とても有名な解熱鎮痛剤です。
เป็นยาที่น่า เชื่อถือมากเลยธรรมดาแอสไพรินเป็นยาลดไข้และเป็นยาที่ใช้กับการทำให้เลือดเนี่ยที่เข้มข้นเอาไปเป็นเลือดที่ไหลเดินดีนะฮะหาซื้อได้ในท้องตลาดแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมะเร็งคุณหมอคนนี้บอกแล้วไปรวบรวมข้อมูลมาแต่บอกขอย้ำนะไม่ได้หมายถึงว่าให้เพื่อนๆเชื่อผมทุกคำแล้วหมอบางท่านอาจจะไม่ได้อัปเดตนี่คือเราไปเอาข้อมูลดีๆมาให้เพื่อนๆครับเขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่าไงมีผลวิจัยจากนิตยสารที่ชื่อว่า
このですね、アスピリンを
Lancet L A N C E T Lancet นะฮะเป็นหนังสือวิจัยของแพทย์ที่มีการผ่าตัดนะเพื่อนๆจดไว้ด้วยนะฮะจะได้เอาไปดูต่อนะครับประมาณ 25,000 คนได้กินตัวแอสไพรินเนี่ยอยู่ในจำนวน 75 มิลลิกรัมต่อวันใน 1 เม็ดเนี่ยประมาณ 100 มิลลิกรัมแต่ถ้ากินวันละ 75 มิลลิกรัมต่อวันจะลดมะเร็งถึง 20% ลดการตายของการเป็นมะเร็งในนี้มีกราฟด้วยนะฮะนี่คุณหมอพูดมาอย่างนี้นะฮะ
んでいなかった人たちに比べると、やはりですね、がんによる死亡リスクがどんどんですね。
พูดเป็นภาษาญี่ปุ่นนะ ลดลงไปเรื่อยๆลดลงไปเรื่อยๆคนที่ตรวจเป็นมะเร็งแล้วนะฮะกินแอสไพริน 5 ปีติดต่อกันเป็นจำนวน 75 มิลลิกรัมนะครับ 75 มิลลิกรัมเนี่ยนะนี่คือ 100 มิลลิกรัมนะเพื่อนๆต้องเอาไปวัดเองนะฮะจะลดการตายถึง 20% นะในนิตยสารโดยเฉพาะคนที่เป็นมะเร็งโรคกระเพาะมะเร็งลำไส้นะจะมีการลดถึง 50% เลยเฮ้ยลดการเป็นมะเร็งถึง 50% และป้องกันได้อีกนะฮะเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากเหมือนกันแล้วก็ในปี 2017 ผลวิจัยไม่ได้มีแค่อันเดียวนะมีผลวิจัยจากนิตยสารที่ชื่อว่า Journal of Clinical Oncology นะครับ Journal of Clinical Oncology นะเพื่อนๆลอง search เข้าไปข้างในดูนะนิตยสารมะเร็งเนื้องอกเนื้อร้ายนี่เป็นของอเมริกานะครับมีการวิจัยคนที่เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ 617 คนนะครับ617 คนแล้วคนที่มีเซลล์มะเร็งที่ชื่อว่า PDL1 มีคนที่มีปฏิกิริยาแบบสูงไปปฏิกิริยาต่ำโดยมี PDL1 เนี่ยจะมีการลดการตายถึง 84% เจ๋งไหมฮะ ในคนต่างชาติเนี่ยบางคนกินแอสไพรินนี้อยู่แล้วเป็นยาป้องกันมะเร็งได้ ในผลวิจัยที่ออกมามาดูต่อปี 2021 ศูนย์วิจัย Hepatology นะ Hepatology ของไต้หวันนะครับบอกว่าคนที่เป็นมะเร็งถุงน้ำดีและเป็นมะเร็งลำไส้เล็กประมาณ 16,000 คนนะมีผลวิจัยว่าในส่วนนั้นมีคน 2,519 คนเนี่ยได้ลองกินแอสไพรินดูก็บอกว่านะฮะสามารถลดการตายได้ถึง 45% นั่นหมายถึงอะไรคนที่เป็นมะเร็งขั้นที่ 4 หรือเป็นคนมะเร็งที่เป็นขึ้นมาแล้วธรรมดารักษานี่ก็ยากมากนะฮะ แต่สามารถลดการตายได้ผมบอกเพื่อนๆย้ำอีกทีว่าอย่าเชื่อผมทุกคำอย่าเชื่อไปวิเคราะห์ไปวิจัยแล้วไป search ดูนะหมอธรรมดาเพื่อนๆเอาแอสไพรินไปถามคุณหมอในโรงพยาบาลแล้วบอกอย่ากินเลยมันไม่ใช่ยาลดมะเร็งหรอกคนส่วนใหญ่ไม่พูดอย่างนี้แล้วแต่มันมีผลวิจัยออกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะเชื่อหรือไม่ก็เป็นทางเลือกของเพื่อนๆนะครับผมพูดย้ำนะเป็นทางเลือกของเพื่อนๆผมเอามาเพื่อเป็นประโยชน์ใครที่แบบว่าในไม่รู้จะมีทางเลือกใหม่หรือไม่มีทางเลือกใหม่หรือไม่มีการรักษานะผมคิดว่าอันนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งผมพูดเพื่ออะไรครับไม่ได้หมายถึงให้เพื่อนใช้ทุกคนนะแต่ว่าเพื่อนๆลองไปสืบดูแล้วไปถามคุณหมอดูแต่คุณหมอหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะก็ต้องไปดูจากนิตยสารพวกนี้แล้วไปดูผลวิจัยจากที่ต่างๆมานะครับแล้วก็บอกว่าแต่คนที่ต้องระวังก็คือนะฮะก่อนที่จะผ่าตัดเพราะกินตัวนี้บ่อยๆเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เลือดเนี่ยนะฮะจากการเข้มข้นมันจะกลายเป็นเลือดที่มันไหลไม่หยุดนะถ้าผ่าตัดแล้วอาจจะทำให้เกิดไหลไม่หยุดแล้วคนที่เป็นภูมิแพ้ก็ไม่ควรกินนะครับนี่เป็นการกินแบบป้องกันกันเลยนะบางคนนะแล้วคนที่เป็นคนต่างประเทศเนี่ยเขากินแอสไพรินกันเพื่อนเคยได้ยินไหมแอสไพรินคือตัวนะลดไข้กับตัวทำให้เลือดเนี่ยไหล เดินดีนะมันเป็นตัวยาป้องกันมะเร็งได้และเป็นยารักษามะเร็งได้ยังไงเนี่ยนี่คือหมอของญี่ปุ่นคือชื่อคุณหมอซาโต้ไปรวบรวมข้อมูลมาให้เราแล้วผมก็ได้เห็นแล้วผมก็ตกใจก็เลยอยากมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่ามันเป็นอีกหนทางหนึ่งแต่ว่าไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนต้องไปเล่าให้กับเภสัชไปให้หมอฟังเภสัชหรือหมอเฮ้ยอย่ากินเลยอันตรายก็เป็นไปได้นะเพราะเราต้องไปดูผลวิจัย และคุณหมอซาโต้เนี่ยเป็นคุณหมอที่ผ่าตัดเรื่องมะเร็งจริงๆอยู่แล้ว แต่ว่าท่านไม่มีเวลามาเล่าก็เลยเอาเวลาเนี่ยรวบรวมข้อมูลมาจากประเทศต่างๆ จากศูนย์แพทย์ต่างๆ มาให้กับเพื่อนๆในญี่ปุ่น ผมก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีหนึ่งครับผมหน้าที่ของผมก็คือจะนำเรื่องราวดีๆ ข้อมูลใหม่ๆ ที่ยังไม่เคยมีมาก่อน ที่ยังอาจจะไม่รู้จักในประเทศไทยมาเผยแพร่ให้เพื่อนๆได้เห็นกัน ได้รู้จักกัน แล้วก็ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเผื่อนะเรามีหนทางใหม่นะนี่คือผลวิจัยของคุณหมอซาโต้เป็นคนรวบรวมข้อมูลนี้เข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคุณหมอนะก็เพจนี้ก็ฝากกด แชร์นะกดไลค์กดติดตามเพื่อนๆจะได้รู้ว่า
に低くな
ในโลกเนี่ยเขามีการเปลี่ยนแปลงยังไงครับนี่ก็เล่าอย่างนี้เลย
特に5年以上にわたって長期にアスピリンを服用している人では、胃や大腸を含む消化器のがんですね、消化器のがんの死亡リスクが5 年に低下しているということで、50%以上も低かったと、半減していたと、そういうことが大きいデータでした。
เนี่ยอยู่กัน 5 ปีเลยนะ คนที่ อะไรเขาพูดยาวเลยนะผมก็เลยแปลเป็นภาษาไทยถ้าผมนั่งแปลมันอาจจะไม่หมดเนี่ย ลดถึง 50% เลยนะฮะ
こういった結果からですね、海外ではがんの予防にですね、アスピリンを服用している人も多くいるよう
จะบอกว่าประเทศบางประเทศเนี่ยใช้แอสไพรินเป็นตัวกินเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดมะเร็งประมาณนั้นนะ <coughs> พูดไหมนะครับ
今回ですね、がんの診断後にこのアスピリンを服用することによって生存率がですね、改善、17人が対象となりました。そしてこれらの患者さんについて、がん診断後のですね、アスピリンの服用歴と、それから生存期間。
มีข้อมูลมีตัววิจัยมีตัวเลขนะฮะ นี่คือคุณหมอนะฮะ โอเคครับเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับฝากแชร์ด้วยนะครับเพราะไอ้การยาตัวนี้อาจจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆด้วยครับ